การกุลนะครับ ได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้มีการยื่นข้อเสนอตามประกาศรับซื้อไฟฟ้าตามระเบียบว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Tariff ในปี หกห้าถึงเจ็ดสาม สำหรับกลุ่มที่ไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงของทางกกพ.และปรากฏว่ากันกุลเนี่ย กันกุลตัวเนี้ย ได้รับคัดเลือก ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ กลุ่มบริษัทย่อยที่กันกุลได้ถือหุ้น โดยตรง ผ่านทางกันกุลโซล่าพาวเวอร์เจนกันกุลวันเอเนจีสอง กันกุลวันเอเนจีเก้าในสัดส่วนร้อยละร้อยเนี่ย ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ พี พี เอ กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือกฟผ.เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือโซลาร์ฟาร์ม จำนวน แปด โครงการกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัญญารวม สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดหก เมกะวัตต์ ซึ่งมีกำหนดการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ระหว่างปี สองห้าหกเก้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ห้า ปี หกเก้า ถึง เจ็ดสาม เมื่อโครงการนี้สามารถเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ครบตามกำหนด จะส่งผลให้กันกุลมีกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัญญาโดยรวมสูงขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า เมกะวัตต์ จากเดิม หกร้อยสิบห้า ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบห้า เมกะวัตต์ คิดเป็นการเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกันกุลจะทยอยลงนามในสัญญา พี พี เอ เพิ่มเติม ตามรายโครงการที่ได้รับคัดเลือกตามประกาศของกกพ.นี่ น่าจะเป็นข่าวที่ส่งผลสำคัญต่อราคาหุ้นกันกุลในวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ยังแบบ สะสมพลังอยู่เลยอะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะครับ มาดูครับมาดูราคากันกุลในกระดานกันหน่อยดูชัดๆนะครับ ตอนแรกก็เนี่ยอยู่แถวแถว อยู่แถวเนี้ย นะครับ สองบาทหกสิบเนี่ยอยู่สองบาทหกสิบเนี่ยนานมาก <laughs> คอเคลียร์เส้นยี่สิบวัน คอเคลียร์เส้นยี่สิบวัน นะครับ นะพอวันนี้เปิดโดดเลย มีสัญญาณสวยทางเทคนิค มีสัญญาณสวยทางเทคนิคอย่างน้อยสามส่วนครับ หนึ่งครับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นห้าวันตัดสิบวันและยี่สิบวันขึ้น และเส้นสิบวันสีฟ้าก็ตัดเส้นยี่สิบวันสีส้ม ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วด้วย นะเกิด Golden Cross สัญญาณที่หนึ่งเกิด Golden Cross ระหว่างห้าตัดสิบตัดยี่สิบและเส้นสิบตัดยี่สิบขึ้น เปิดโดดขึ้นมาเหนือเส้น ห้าสิบวันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้า สองครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของกันกุลกลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้อีกครั้งหนึ่ง นะมีมีองศามีองศาว่าโงศีรษะขึ้นด้วย อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาใกล้ๆเจ็ดสิบครับ อาร์ เอส ไอ แถวๆหกสิบแปด แต่ไม่ได้หมายความว่าชนเจ็ดสิบปุ๊บจะลงนะอย่าง แต่ที่น่าสนใจอีกตัวแปรหนึ่งก็คือ volume เข้าครับ หนาหนา ยาวๆ นะครับน่าจะเป็น volume ที่สูงสุด สูงสุดในรอบเดือนนะ สูงสุดในรอบเดือนเลยอะนะ สูงสุด ใช่ใช่สูงสุดในรอบเดือนเกือบสองเดือนน่ะ นะสำหรับ volume วันนี้สำหรับกันกุลนะครับ ตามตำราเดิมคลาสสิกก็คือว่าเวลาเปิดโดดเนี่ย นะลักษณะแบบนี้ นะเปิดโดดลักษณะแบบนี้ไปไล่อาจจะไม่ค่อยได้เปรียบก็รอย่อหน่อยดิ นะย่อเบาๆ ก็ใกล้ๆราคาเปิดวันนี้ หรือถ้าตามตำราก็ต้องมาปิดแก็บหน่อย แล้วแต่ว่าคุณจะถือว่าตรงไหนเป็นแก็บ เป็นแก็บที่ที่ไส้ไส้เทียนของวันก่อนหน้านี้เหรอ ถ้าจะมาปิดแก็บที่ไส้เทียนก่อนหน้านี้ก็สองบาทหกสิบแปด แต่ถ้าเอาตัว body ถ้าเอาตัว body ก็คือสองบาทหกสิบสี่เอ่อย่อมาปิด gap ย่อมาปิด gap แล้วเด้งกลับขึ้นไปได้เนี่ยอันเนี้ย มันก็จะเป็นการขึ้นที่ นะฐานแน่นหน่อย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดดเปิด gap นะครับ แล้วก็ยังมีลักษณะของการเก็งกำไร นะอยู่เป็นรอบๆอยู่เป็นระยะถ้าไปดู repeat cycle repeat pattern ของเขาเนี่ยการมาไล่ราคาก็จะไม่ได้เปรียบแต่ประการใด ท่านไม่ใช่คนแรกที่รู้ข่าวนี้และท่านก็ไม่ใช่ท่านที่และท่านก็ไม่ใช่ผู้ที่ได้ต้นทุนต่ำๆในช่วงก่อนหน้านี้มาซื้อตามณยามนี้ไม่ได้เปรียบครับ ท่านจะทำการลบแบบไม่ได้เปรียบ ถ้าท่านจะไล่ณราคาในกระดานณขณะนี้ได้โปรด คิดซ้ำอย่างน้อยสองรอบนะครับไม่ได้บอกว่าหุ้นเขาไม่ดีไม่ได้บอกว่าอนาคตจะไม่ดีแต่พูดแบ่งปันประสบการณ์จากพฤติกรรมราคาเท่านั้นเองสำหรับกันกุลนะครับ นะโอ้ข่าวดีซื้อเลย คุณไม่ได้รู้คนแรกนะ และเนี่ย ดูดิสร้างฐานมาเป็นเดือนๆแล้วอะ คนรู้ก่อน นะเขาก็ทยอยทยอยไปเรียบร้อยแล้ว ท่านมาตามตอนนี้โดยเฉพาะเนี่ย ต้านต้านรอบนี้เอาง่ายๆเลยนะ เนี่ยสองบาทแปดสิบสองตอนนี้ทะลุมาแล้วนะ นะแต่ก็ยังมีแรงขายเป็นระยะระยะตอนนี้สองบาทแปดสิบสี่เนี่ยไม่ต้องอื่นต้องไกลเส้นร้อยวันแถวแถว นะสองบาทเก้าสิบสองอะไรเงี้ย นะสองบาทเก้าสิบสองเนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ ร้อยวันเนี่ย ชนแล้วไม่ผ่าน คนที่มีกำไรกำไรคนที่มีต้นทุนต่ำๆเขาก็เตรียมขายใส่อยู่แล้ว นะฉะนั้นใครจะมาไล่ราคาตอนนี้นะครับไม่ได้เปรียบนะไม่ได้เปรียบนะครับ เอาละครับนี่คือตัวของกันกุลนะครับ นี่คือตัวของกันกุล กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูดมีทั้งสิ้นสามแบบ แบบที่หนึ่ง เอ็ม พี สุขกายเป็นรูปเต่าตัวแทนคำอำนวยพรขอให้อายุมั่นขวัญยืนมีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขแบบที่สองครับ เอ็ม พี สุขใจเป็นนกกระเรียนคู่เปรียบเสมือนคำอำนวยพรที่มีต่อผู้รับ ขอให้มีความรักที่มั่นมั่นคงยั่งยืน และอยู่คู่กันตลอดไป เป็นความหมายที่ดีนะครับ แบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์ปลาคราฟ แปดตัวเป็นคำอวยพรขอให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนแบบไม่รู้จบ ถ้าเห็นว่าสวยทั้งสามแบบ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกแบบไหน โปรพิเศษ สำหรับการสั่งครบเซตและย้ำว่าสินค้าพร้อมส่งแล้ววันนี้นะครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูดสุขกายสุขใจสุขทรัพย์ สั่งครบเซตสามแบบสามใบในราคาพิเศษหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมรับถุงพรความสุขหนึ่งใบสีแดง บรรจุเป้ สามใบลงในกระเป๋าสีแดง สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยสินค้าพร้อมส่ง และนี่คือหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับโปรยี่สิบเจ็ดครับสองเล่มนี้ คัดสรรหุ้นจากงบการเงินและ Super Stock หาหุ้นซุปเปอร์หุ้นสิบเด้งกำไรสิบเท่า สองเล่มราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งพันยี่สิบห้า ส่งฟรีและของที่ระลึกหนึ่งชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปรยี่สิบหกก็คือเล่มเดียว Super Stock โปรยี่สิบห้าเล่มเดียวคัดสรรหุ้นจากงบการเงินโปรยี่สิบสี่เจาะลึกเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล ใครไม่ได้ไปไหนหลายๆวันเนี่ยผมแนะนำให้ นั่งอ่านนอนอ่านเล่มนี้เลย ใครที่ชอบการอธิบายแบบมีหลักเหตุผลไม่มโน ไม่บังคับให้เราต้องเชื่อ เล่มนี้เหมาะครับ สนใจก็เชิญนะครับสนใจเชิญ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยครับ